มาออกแล้ว ขอนาเด เมโดคลิกเป็นตัวนำ สมสันชายที่สองคิงซินเวอร์ที่สาม วิกแอนดีไลท์ที่สี่ รักบริสุทธิ์ที่ห้า ต่อไปเป็นพี่กุลทอง ที่โค้ไป สาม คิงซินเวอร์เป็นตัวนำคู่กับซัมเมอร์ซันชัยและแมโดคลิก วีแอนดีไลท์ที่สี่ รักบริสุทธิ์ที่ห้า ต่อไปเป็นสุวชัด ที่โค้งไป สองออกทางตรง ซัมเมอร์ซันชัยเป็นตัวนำรักบริสุทธิ์เริ่มแรงขึ้นมาทางในพร้อมด้วยคิงซินเวอร์เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาด้วย ขณะนี้รักบริสุทธิ์เป็นตัวนำ สุวชัดที่สอง ขณะนี้รักบริสุทธิ์เป็นตัวนำสุวชัดที่สองสาวบาปะกงที่สาม
เบอร์8เบอร์10เบอร์11